ไม่อยากให้ uncle ไปฟังฝั่งตรงข้ามกับเรา อย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เห็นใจหลานหน่อย จริง ๆ แล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้
วินาทีที่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันถล่มลงใส่ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มที่เราต้องสูญเสียอย่างที่บอกเลยเสียชีวิตคาที่เนี่ยหกและที่โรงพยาบาลอีกหนึ่ง
ตั้งแต่ที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามนะใครอยู่ที่จุดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ส่วนไอ้ที่มันรุกล้ำมาหรืออะไรมันก็กลับถอยออกไป แล้วก็พยายามจะให้ถอยให้ถอยจากที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ ภายในเที่ยงคืนเที่ยงคืนหลังจากนี้ไปก็จะมีการหยุดยิงหยุดยิงผมก็ได้ขอบคุณว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยผลักดันเรื่องนี้
รัฐมนตรีกัมพูชานะคะโพสต์ เฟซบุ๊ก ข่าวระบุว่าพรุ่งนี้นำคณะตัวแทนกัมพูชาไปประชุมพิเศษที่กัวลาลัมเปอร์ วัตถุประสงค์ของการประชุมก็คือการบรรลุการหยุดยิงทันที ซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศเห็นด้วยในแนวคิดเบื้องต้นของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ไทยทุกพื้นที่หยุดยิง อของเราเนี่ยหยุดยิงอยู่แล้วตามข้อตกลง
ใช่ค่ะ
นะฮะ แต่พอตอนเช้าฮะท่านผู้ชมครับ หกนาฬิกาสามสิบนาที มีเสียงปืนดังขึ้นในพื้นที่อีกฝั่งกัมพูชายังไม่ยอมหยุดนะฮะ
กองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง รัฐบาลได้ประท้วงประท้วงประท้วงไปยังประธานอาเซียน อันนี้ท่านท่านเข้าใจผิดนะครับ การหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขก็คือให้ทั้งฝ่ายตกลงกันในแง่เงื่อนไขว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ฟังนิดหนึ่งนี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมผมพอแล้วครับไม่คุยได้
ย้อนรอยจุดเริ่มต้นยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์และเบื้องหลังอำนาจมืดที่กัมพูชาใช้สยบตระกูลชินวัตรท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียดข้อมูลเชิงลึกแหล่งข่าวได้ฉายภาพให้เห็นว่ารากเหง้าของปัญหาการเสียดินแดนและการรุกรานอธิปไตยไทยอย่างเป็นระบบนั้นมีจุดเริ่มต้นสำคัญมาตั้งแต่นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการบ่มเพาะให้กัมพูชาเข้ามาวางรากฐานทางการทหารบนแผ่นดินไทยอย่างย่ามใจภายหลังจากเหตุการณ์สู้รบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งกองทัพไทยสามารถผลักดันทหารกัมพูชาออกไปได้ในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ก้าวมาสู่อำนาจท่าทีของไทยกลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือรัฐบาลในขณะนั้นได้สั่งให้ถอดรั้วกั้นโดยอ้างเหตุผลเรื่องสันติภาพจึงกลายเป็นช่องโหว่ให้ทหารกัมพูชาบุกรุกเข้ามายึดครองจุดสูงข่มและพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นเนินสามห้าศูนย์ภูมะเขือวัดแก้วสิขาคีรีสวาระรวมถึงช่องทางธรรมชาติต่างๆตลอดแนวชายแดนโดยมีการสร้างฐานทัพบังเกอร์ขุดคูค่ายและตั้งอุปกรณ์สอดแนมทางการทหารและคำถามที่หลายคนสงสัยคือเหตุใด สมเด็จฮุนเซนจึงมีความมั่นใจและกล้าเผชิญหน้ากับไทยในยุครัฐบาลเพื่อไทย แหล่งข่าววิเคราะห์ว่ามีหลายปัจจัย เช่น หนึ่ง การกุมความลับทางการเมือง ฮุนเซนเชื่อว่ากุมความลับของพรรคเพื่อไทยและผู้นำทางการเมืองในตระกูลชินวัตรไว้
สถานทูตเกาหลีใต้เขาบอกว่าที่มาอ้างว่านายกเขาพูด ว่ามีนักการเมืองไทยเจ็ดคนเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้คือ fake news แต่เขาไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริง ว่าสรุปแล้วมีนักการเมืองไทยเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ไหม
สอง สายสัมพันธ์ที่แนบแน่นจนน่าเคลือบแคลง สาม ความนิ่งเฉยต่อการสูญเสียชาติในช่วงการสู้รบ ในช่วงที่มีการสู้รบทางการทหารและประชาชนไทยต้องเสียชีวิต พรรคเพื่อไทยไม่เคยออกมาประณามฮุนเซนหรือกองทัพกัมพูชาเลย แต่กลับมีความพยายามให้หยุดยิง และก่อนหน้านั้นดันมีคลิปเสียงอังเคิลออกมา
เห็นใจหลานหน่อย จริง ๆ แล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้